ชอบตรงที่มันเงียบดีครับ
อ่า แล้วตลอดทั้งวันหนูได้อะไรบ้าง
ได้ความรู้ วิธีการเฝ้าดูลมหายใจครับ
เฝ้าดูลมหายใจ
ครับ
แล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ช่วยให้ตัดสินใจในเรื่องนั้นถูกครับ
เรื่องแล้วอะไรอีก
ตัดความตื่นเต้นเวลาสอบหรือไปหน้าเวทีครับ
อ๋อแล้วหนูเคยนั่งมาก่อนหรือเปล่า
เคยครับ2 ครั้ง
ค่ะแล้วครั้งนี้เป็นไง
ดีครับ
ดีแล้วกฎ3ข้อ ที่ครูบอกอะ ทำได้ไหม
ได้ครับ
อะไรบ้าง
ไม่ถูกเนอะเอ้ยไม่ใช่ ไม่พูดคุยกันตลอดการอบรม แล้วก็ไม่ถูกเนื้อต้องตัวกัน แล้วก็
หลับตา
หลับตาตลอดการอบรมครับ
แล้วยากไหมลูก
ไม่ครับ
อันไหนยากที่สุด3ข้อ
ไม่มีครับ
ไม่มีทำได้หมด
ครับ
หลับตาตลอดเลยทั้งวัน แล้วความเงียบนี่เป็นยังไง
ดีครับ
ดี เพื่อนๆรบกวนไหมในห้อง
ไม่ครับ
ไม่รบกวนทุกคนเงียบหมด
ครับ
แล้วครั้งหน้าจะมาอีกไหมครับ
มาครับ
เพราะอะไร
อยากมาอีกครับ
แล้วครั้งนี้นี่มาเองหรือว่าแม่ให้มา
มาเองครับ
อยากมาเลย
ครับ
แล้วคิดยังไงถึงมา
อยากจะมาลองปฏิบัติดูครับ
ต่างกับแบบนี้มาก่อนหรือว่าไงคะ
ไม่เคยรู้สึกว่ามันสงบแบบนี้มาก่อนเลยครับ
มันวุ่นวายหรือมันเป็นยังไง
ที่บ้านขายของนะครับ ก็เลยมีไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ครับ
อ๋อพอได้มานั่ง
แล้วรู้สึกเงียบ
ก็รู้สึก
ครับ
อ๋อ โอเคครับ
เก่งมากลูก
ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายอันไหนดีกว่ากัน
ช่วง เช้าๆครับ
ช่วงเช้าดีกว่า
ครับ
เข้าใจ แล้วช่วงไหนเข้าใจมากกว่ากัน
ช่วงเช้าครับ
รับรู้ลมหายใจ
ครับ
ได้ดี ดีไหม
ครับ
รับรู้ลมหายใจ
ครับ
แล้วจุดกระทบที่รับรู้ได้เนี่ย ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายลูก
ช่วงบ่ายครับ
อ๋อ เก่งมากลูก แล้วช่วงเช้านี่ยังรับรู้จุดกระทบไม่ได้ แต่เรารับรู้ถึงลมหายใจได้ถูกไหม
ครับ
อ๋อ โอเค
มันกระทบตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ ตอนหายใจเข้าหรือหายใจออกกระทบตรงนั้นอ่ะ
หายใจเข้าครับ
อ๋อแล้วออกมันกระทบตรงไหน
ตรงนี้ครับ
อ๋อตลอดไหม
ตลอดครับ
ทุกครั้งเลยเหรอ
ครับ
แล้ว รับรู้ลมหายใจได้นานไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ บางทีก็ บางทีหัวใจก็ บางที
คิดเรื่องอื่น
คิดเรื่องอื่นครับ
อ๋อใจลอย
ครับ
นานไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
แล้วเราแก้ปัญหามันยังไง
ก็ เตือนสติให้รู้ตัวครับ
อ่าแล้วก็กลับมา
ครับ
รับรู้
ครับ
รับรู้ได้ โอเค เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ รู้สึกว่าแบบ สงบมากขึ้นมีสติ แล้วก็แบบ รู้สึกว่าจิตใจสงบมากขึ้น
มานั่งครั้งนี้มีความสุขมากเลยค่ะ รู้สึกถึงความสงบ และรู้สึกการมีสมาธิ ถ้าทำบ่อยๆ จะไม่เป็นเด็กก้าวร้าวเชื่อฟังพ่อแม่
แล้วหนูมานั่งครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สองค่ะ
อ๋อ แล้ว คิดว่าได้ประโยชน์อะไรจากการนั่งครั้งนี้คะ
ได้ค่ะ ได้มากเลย มีความสงบมากขึ้น
ค่ะ
มีสมาธิ ในการทำสิ่งต่างๆ
แล้ว ค่ะ แล้วความเงียบที่ครูเน้นไม่ให้พูดนี่เป็นอุปสรรคต่อการนั่งไหมคะ
ไม่ค่ะ หนูก็ไม่ใช่คนชอบพูด
ยากไหม
หนูชอบอยู่เงียบๆ
อ๋อ